เอาละครับ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงข้อที่ สิบ กันแล้วนะครับ ข้อที่ สิบ โจทย์กำหนดมาให้เราว่า จากการสำรวจลูกค้าที่ดื่มกาแฟจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ของร้านกาแฟแห่งหนึ่ง เกี่ยวกับการใส่น้ำตาล นมสด หรือครีมเทียมในกาแฟ ก่อนอื่นนะครับ ขอกำหนด สาม ตัวนี้ให้เป็นเซตย่อๆแล้วกันนะครับ ให้น้ำตาลนี่เป็นเซต A แล้วกันนะครับ นมสดเป็นเซต B และครีมเทียมเป็นเซต C นะครับ จากนั้นเราก็มาดูต่อนะครับว่าโจทย์ให้อะไรมาอีกนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่ามีลูกค้าที่ใส่น้ำตาลในกาแฟ สี่สิบ คน นั่นหมายความว่าจำนวนสมาชิกของ A มี สี่สิบ คนนั่นเองนะครับ ข้อที่สอง มีลูกค้าที่ใส่ครีมเทียมในกาแฟ ห้าสิบ คนนะครับ ครีมเทียมก็คือเซตของ C นั่นเองนะครับ แสดงว่าสมาชิกของ C มี ห้าสิบ คนนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ เขาบอกว่ามีลูกค้าที่ใส่น้ำตาลและครีมเทียมในกาแฟ ยี่สิบ คน นั่นหมายความว่าจำนวนสมาชิกของ A intersect C มีจำนวน ยี่สิบ คนนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ มีลูกค้าที่ใส่น้ำตาลและนมสดในกาแฟ ห้า คนนะครับ ดังนั้นข้อที่สี่เนี่ยเราก็เลยเขียนเงื่อนไขได้ว่า A intersect B มี ห้า คนนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ห้า ไม่มีลูกค้าที่ใส่นมสดและครีมเทียมในกาแฟ นั่นหมายความว่าจำนวนสมาชิกของ B intersect C นะครับ ตรงนี้จะได้เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ มาดูข้อที่หกต่อเลยนะครับ ข้อที่หก มีลูกค้าที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นมสด และไม่ใส่ครีมเทียมนะครับ เอาสรุปง่ายๆก็คือไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย มีจำนวน ยี่สิบห้า คน แต่เรากำลังสำรวจนะครับ สามเซตนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ถ้าไม่ใส่ ยี่สิบห้า คน แสดงว่า A B C เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย คนนะครับ จากนั้นเราก็มาเขียนเป็นแผนภาพเวนออยเลอร์กันเลยนะครับ แต่จากข้อห้านะครับ เราจะเห็นว่า B intersect C เท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องวาดให้ B กับ C มีส่วนเกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับ โอเค ครูก็เลยจะเขียนแบบนี้นะครับ เป็นสามวงที่มันเรียงกันนะครับ โดยที่ให้ A อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ B กับ C ก็อยู่ข้างๆไปนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกัน ต่อนะครับ จากนั้นเราจะใส่จำนวนสมาชิกเข้าไปในแต่ละจุดนะครับ เริ่มจากข้อที่ สี่ กันเลยนะครับ ข้อที่ สี่ A intersect B มี ห้า คน ดังนั้นส่วนที่ A ซ้ำกับ B ก็จะมี ห้า นะครับ ข้อที่ สาม นะครับ ข้อ ข้อที่ สาม A intersect C มี ยี่สิบ คนนะครับ ดังนั้นส่วนที่ A กับ C ซ้ำกันจะมีทั้งหมด ยี่สิบ โอเคนะครับ มาดูที่ข้อที่ สอง ข้อที่ สอง เขาบอกว่าใน ในเซต C มีทั้งหมด ห้าสิบ คนนะครับ ทั้งเซต C เนี่ยมี ห้าสิบ คน แต่ตรงนี้เนี่ยมีไปแล้ว ยี่สิบ ดังนั้นส่วนที่เหลือจะเป็น สามสิบ นะครับ เพราะว่า สอง ส่วนนี้รวมกันต้องได้เท่ากับ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง กำหนดมาให้ว่าสมาชิกของ A มีทั้งหมด สี่สิบ นะครับ แต่ตอนนี้ในวง A นะครับ วง A มันจะมีส่วนที่ว่างอยู่ตรงนี้ ส่วน สอง ส่วนเนี่ยมันรวมกันแล้วได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ ดังนั้น A ที่ว่างอยู่ก็คือ สิบห้า นั่นเองนะครับ เพราะว่า A ต้องรวมกันแล้วต้องได้เท่ากับ สี่สิบ นั่นเอง โอเคนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ จากที่ข้อที่ หก เนี่ยเราตัดออกไป ยี่สิบห้า ดังนั้นนะครับ สมาชิกของ A Union B Union C นะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ แสดงว่า B เพียวๆนะครับ จะมีอีก สามสิบ นะครับ เพราะว่า สาม วงนี้ต้องรวมกันให้ได้ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ โอเค คำถามในข้อนี้ถามเราว่า ในการสำรวจนี้มีลูกค้าที่ใส่นมสดในกาแฟเพียงอย่างเดียวกี่คนนะครับ คือ B เพียวๆเลยนะครับ B อย่างเดียวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวไหนนะครับ แสดงว่าจะมีอยู่ทั้งหมด สามสิบ คนนั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ โอเคครับสำหรับข้อที่ สิบ ก็น่าจะเข้าใจง่ายนะครับ เป็นเรื่องเซตที่ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ โอเค เราไปต่อกันที่ข้อที่ สิบเอ็ด กันนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข้อที่ สิบเอ็ด กันเลยนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด ก็จะเป็นเรื่องของการให้เหตุผลนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ โจทย์กำหนดมาให้เราว่า พิจารณาการอ้างเหตุผลโดยกำหนดเหตุและผลดังนี้นะครับ เหตุหนึ่งนะครับ ภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพนะครับ วาดโดยครูศิลปะนะครับ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูข้อความตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ว่ากำหนดให้ S นะครับ แทนภาพวาดในโรงเรียนนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้คือ S T นะครับ แทนเซตของภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะนะครับ อันนี้คือ T นั่นเอง จากเหตุที่หนึ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะวาดแผนภาพขึ้นมาได้ว่า ภาพวาดทุกภาพในโรงเรียนนะครับ วาดโดยครูศิลปะนะครับ โอเค เราก็จะได้ว่า S นะครับ อันนี้คือเซตของ S นะจะอยู่ในเซตของ P แน่นอนโอเคนะครับเซตของ S จะอยู่ในเซตของ T แน่นอนโอ จากนั้นมาดูเหตุที่สองนะครับภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะบางภาพเป็นภาพสีน้ำมันนะครับดังนั้นมันจะมีเซต P ขึ้นมาอีกเซตหนึ่งนะครับ จากเหตุที่สองนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เป็นบางภาพนั่นหมายความว่า เซตของ T และ P มีส่วนเกี่ยวข้องกันดังนั้นเหตุที่สองเราก็เลยสามารถที่จะวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ได้ แบบนี้นะครับก็คือกรณีแรกเป็นแบบนี้ อันนี้คือเซตของ P นะครับแบบที่สองเราสามารถที่จะไปเกี่ยวข้องกับ S ได้บางส่วนโอเคนะครับเพราะเขาไม่ได้กำหนดชัดเจนมาเราก็จะได้ว่าตรงนี้คือเป็น P ได้เช่นเดียวกันอันนี้คือกรณีที่สองหรือกรณีที่สาม ไอ้ทุกภาพเนี่ยอาจจะเป็นภาพสีน้ำมันก็เป็นไปได้นะครับมันก็จะเป็นอยู่ในกรณีนี้นะครับ อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะครับแสดงว่าในเหตุที่สองเนี่ยเราสามารถที่จะวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ได้ทั้งหมดสามแบบนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูผลนะครับผลให้มาว่ามีภาพวาดในโรงเรียนบางภาพเป็นภาพสีน้ำมันนะครับบางภาพเป็นสีน้ำมันดังนั้นเวลาเราได้เนี่ยเราจะได้แค่ กรณีนี้นะครับ โอเคนะครับเราสามารถที่จะตัดกรณีนี้ทิ้งได้เลยนะครับผมโอเคนะครับไปดูคำถามถามว่าแผนภาพในข้อใดสอดคล้องกับ เหตุที่กำหนดให้นั่นหมายความว่าเวลาเราวาดภาพแผนภาพเวนออยเลอร์แล้วเนี่ยเราต้องมีความสอดคล้องกับเหตุที่กำหนดให้ข้อที่หนึ่งเหตุกำหนดให้สอดคล้องแน่นอนนะครับข้อที่สองไม่สอดคล้องเพราะว่า S มันต้องอยู่ใน T นะครับดังนั้นข้อที่สองก็เลยไม่สอดคล้องข้อที่สาม S นะครับอยู่ใน T โอเคผ่านนะครับข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ S ไม่ได้อยู่ใน T ก็ตีตกไปนะครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับ S ยังอยู่ใน T ก็ยังเก็บไว้นะครับยังมีประโยชน์อยู่ทีนี้มาดูต่อนะครับข้อความและแสดงว่า สรุปผลข้างต้นไม่สมเหตุสมผลนะครับซึ่งไอเมื่อกี้นี้นะครับเราไม่เอากรณีนี้แล้วนะครับดังนั้นไอกรณีเนี้ยคือสมเหตุสมผลแต่เราจะเอาในกรณีที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับดังนั้นก็จะเหลือแค่ในกรณีของอันนี้นะครับอันนี้ที่ ภาพสีน้ำมันเนี่ยอยู่โดดๆโดยที่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับ S นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับข้อนี้ก็จะตอบตัวเลือกที่สามนั่นเองนะครับตัวเลือกที่สามเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับสำหรับข้อนี้มันแสบตรงที่ว่าให้เราวาดภาพแผน ให้เราวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ขึ้นมาปกติจะถามหาข้อที่มันสมเหตุสมผลแต่อันนี้เขาจะถามหาข้อที่มันไม่สมเหตุสมผลนะครับอันนี้คือความแสบของข้อนี้นะครับ โอเคนะครับข้อที่สิบเอ็ดก็จบไปแล้วนะครับ ต่อไปเราไปต่อกันที่ข้อที่สิบสองกันนะครับ ข้อที่สิบสองก็ยังเป็นเรื่องของการให้เหตุผลนะครับ ข้อที่สิบสองโจทย์กำหนดมาให้เราว่า พิจารณาการอ้างเหตุผลต่อไปนี้นะครับ แล้วก็ให้ข้อกขอคอมานะครับคำถามถามว่าผลสรุปใดบ้างสมเหตุสมผลนะครับ โอเค ข้อกอไก่นะครับ เหตุหนึ่ง ขนมที่ขายในโรงอาหารบางชนิดนะครับ ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเขียนแผนภาพได้แบบนี้นะครับ ก็คือว่าตรงเนี้ยให้มันเป็นขนม ตรงนี้ก็คือไม่มีน้ำตาลนะครับ ไม่มีน้ำตาล แต่ทีนี้มีขนม A ขายในโรงอาหารนะครับ ขนม A ขายในโรงอาหาร ดังนั้นขนม A เนี่ยสามารถที่จะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ ก็คือไม่มีน้ำตาลก็ได้ หรือมีน้ำตาลก็ได้นะครับ ผลนะครับก็คือไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมนะครับ ซึ่งจากแผนภาพเนี่ย A สามารถที่จะอยู่ได้สองตำแหน่งนะครับ ก็คือไม่มีน้ำตาลก็ได้ หรือมีน้ำตาลก็ได้นะครับ มันไม่สามารถสรุปได้แน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับ ข้อกอไก่ก็เลยไม่สมเหตุสมผลนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็เลยสามารถที่จะไปตัดช้อยข้อที่หนึ่งทิ้งได้เลยนะครับ ที่มีกอไก่ถูกนะครับ ต่อไปเราจะมาดูกันที่ ข้อขอไข่นะครับ ข้อขอไข่เหตุหนึ่งนะครับ นักฟุตบอลทุกคนที่เป็นนักเรียนใส่กางเกงสีเหลืองนะครับ เหตุสองนะครับ เก่งเป็นนักเรียนที่ใส่กางเกงสีเหลืองนะครับ จากเหตุหนึ่งนะครับ เราก็เลยสามารถที่จะ วาดแผนภาพเวนออยเลอร์ได้ดังนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ให้มันเป็น F แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่กางเกงสีเหลืองก็คือเป็นเซตที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ นักฟุตบอลใส่กางเกงสีเหลืองนะครับ นี่คือเหลืองนะครับ เพราะว่าเซตสีเหลืองมันใหญ่กว่านั่นเองนะครับ เหตุสอง เก่งเป็นนักเรียนที่ใส่กางเกงสีเหลืองนะครับ แสดงว่าเก่งอาจจะไม่ใช่นักฟุตบอล หรือเป็นนักฟุตบอลก็ได้นะครับ ผลนะครับ ผลให้มาว่าเก่งเป็นนักฟุตบอล ซึ่งเก่งอยู่ได้สองตำแหน่งนะครับ เช่นเดียวกับข้อกอไก่ดังนั้น ข้อขอไข่ก็ไม่สมเหตุสมผลเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ข้อกอไก่และขอไข่ไม่สมเหตุสมผล เราก็ไปดูนะครับว่า ข้อขอไข่ตัดทิ้ง ข้อขอไข่ตัดทิ้ง ดังนั้นจะเฉลยข้อ ข้อสามนะครับ ข้อขอควายเท่านั้นที่ถูกนะครับ เพราะว่าถ้าข้อนี้ตัดทิ้งอีกข้อหนึ่งคือเราจะไม่เหลืออะไรให้ตอบแล้วนะครับ ส่วนข้อคอควายนะครับ เราลองไปวาดแผนภาพดูนะครับ ข้อนี้ไม่ได้ยากมากนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ